อืม
มา แล้ว คุณวรพลเป็นตัวนำการาดีนะจารแรงขึ้นไปเป็นตัวนำคุณวรพลติดตามที่สองมาน้องท็อปที่สาม นัชชายังเป็นตัวนำ ที่โค้งไปสี่นัชชาเป็นตัวนำคุณวรพลติดตามที่สองลุงกำปันที่สามมาน้องทัพที่สี่การาดี
สาม
นัชชาคุณวรพลเป็นมานำคู่กัน ลุงคำปันติดตามที่สามมาน้องทัพที่สี่เงินมงคลที่ห้า ออกหน้าตรงคราดาดี คุณวรพลเป็นตัวนำคุณวรพลยังนำอยู่นัชชาแรงมาทางด้านในนัชชาวรพลเป็นมานำคู่กันนัชชาเป็นเราคุณวรพลติดตามที่สองนัชชาเป็นนำคุณวรพลติดตามที่สอง
สี่สี่
นัชชาเต้เต้จริง
อืม
มา แล้วขวัญใจเฟื่องฟ้าเป็นตัวนำ พิกุลทองติดตามที่สองแดงพิชิตชัยที่สาม พริกขี้หนูที่สี่ การาดีขวัญใจเฟื่องฟ้าอย่าเป็นตัวนำ พิกุลทองติดตามที่สองแดงพิชิตชัยรับแรงขึ้นไปติดตามที่สองบุษบาเกรียงไกรที่สาม พิกุลทองที่สี่ที่โค้งไป
สามสาม
สาม ขวัญใจเฟื่องฟ้ายังเป็นตัวนำแดงพิชิตชัยติดตามที่สองบุษบาเกรียง ที่โค้งไปสองทางตรง ขวัญใจเฟื่องฟ้ายังเป็นตัวนำ
สี่
แดงพิชิตชัยติดตามที่สอง ดางพวันที่สามขวัญใจเฟื่องฟ้ายังเป็นตัวนำแดงพิชิตชัยติดตามที่สองน่านฟ้าที่สาม มันไอ้อย่างเข้าเนี่ย มา แล้วยิ่งรวยเป็นตัวนำ กุยหลินติดตามที่สองลอดาวที่สามคุณสาธิตที่สี่ลุงนำชัยที่ห้าคาราดี ยิ่งรวยยังเป็นตัวนำ กุยหลินติดตามที่สองลุงนำชัยที่สามคุณสาธิตที่สี่ลองดาวที่ห้า ยิ่งรวยยังเป็นตัวนำรุ่งนำชัยติดตามที่สองกุ้ยหลินที่สามคุณสาธิตที่สี่ลองดาวที่ห้า ที่โค้งปลายสองออกทางตรง ยิ่งรวยยังเป็นตัวนำกุ้ยหลินติดตามที่สองขาได้ยิ่งรวยยังเป็นตัวนำกุ้ยหลินติดตามที่สองยิ่งรวยยังคงนำอยู่กุ้ยหลินติดตามที่สอง ลูกน้ำชัยติดตามที่สองกาดาดีลูกยิ่งรวยจะเป็นตัวนำ ลุงนำชัยเริ่มแรงขึ้นมาจากด้านนอกเป็นตัวนำลุงนำชัยเป็นตัวนำ ยิ่งรวยติดตามที่สองจะดิมเหล็กที่สาม ก็ตาก็มืด
โอ้มีใครทุก
มีใครรู้กันหรอ มา แล้วอานองคำเป็นตัวนำ อาราดีคุณศิวกรเป็นตัวนำ
สองสองสองกดสอง
วันนำชัยติดตามที่สองคุณศิวกรเป็นตัวนำวันนำชัยติดตามที่สองเอมมี่ที่สามบุญชนะที่สี่มงคลเกรียงไกรที่ห้าถัดไป ชัตราพรที่โค้งไปสาม เอมมี่เป็นตัวที่จุดคุณศิวกรเป็นตัวนำ วันนำชัยติดตามที่สองเอมมี่ที่สาม ชัตราพรที่สี่โค้งไปสองออกทางตรงคุณศิวกรยังเป็นตัวนำวันนำชัยติดตามที่สองชัตราพรที่สามคุณศิวกรยังเป็นตัวนำชัตราพรติดตามที่สองคุณศิวกรเป็นตัวนำชัตราพรติดตามที่สองคุณศิวกรเป็นนำชัตราพรเป็นตัวนำชัตราพรเป็นตัวนำคุณศิวกรติดตามที่สองเอมมี่ที่สาม โอ้ป่ายมันสุดยอดก็ได้ชัตราพร เราไปสู้มันนะป่ายมันนี่มันเหลือแล้ว มา แล้วนันทนัทเป็นตัวนำเฟอร์รารี่ติดตามที่สองหนุ่มน้ำชัยที่สามฟ้าแดงฟิเลียที่สี่อัครราชาที่ห้า อาราดีนันทนัทยังเป็นตัวนำหนุ่มน้ำชัยติดตามที่สองเฟอร์รารี่ที่สามฟ้าแดงฟิเลียที่สี่ อัครราชาที่ห้าที่โค้งไป สาม นันทนัทยังเป็นตัวนำคู่กันกับ หนุ่มนำชัยคาราดีหนุ่มนำชัยเป็นตัวนำอัครราช ที่โค้งไปสองทางตรง หนุ่มนำชัยเป็นตัวนำนันทนัทติดตามที่สองเฟอร์รารี่ที่สามอัครราชาที่สี่คาราดีหนุ่มนำชัยเป็นตัวนำนันนันทนัทติดตามที่สองเฟอร์รารี่ที่สาม หนุ่มนำชัยเป็น ตัวนำสองแปดหนึ่ง มา แล้ว ซุปเปอร์บิ๊กเป็นตัวนำ ปาราดีซุปเปอร์บิ๊กเป็นตัวนำ สารวินติดตามที่สองสุวิมลน้ำแรงขึ้นไปเป็นตัวนำ อาลาดี สารวินเป็นตัวนำเจริญชัยวงศ์ติดตามที่สอง ซุปเปอร์บิ๊กที่สาม สุวิมลที่สี่โค้งไปสองทางตรง สารวินจะเป็นตัวนำซุปเปอร์บิ๊กติดตามที่สอง คาราดีซุปเปอร์บิ๊กรับแรงขึ้นมาเป็นตัวนำซุปเปอร์บิ๊กเป็นตัวนำ สุวิมลติดตามที่สอง ตากีฬาที่สาม มา แล้ว เรฟอร์เป็นตัวนำเพชรพยารอนติดตามที่สองเบอร์เบอร์ที่สามรุ่งนครที่สี่ คาราดี เพชรพยารอนเป็นตัวนำเบอร์เบอร์ติดตามที่สองเรฟอร์ที่สามรุ่งนครที่สี่ ไม่รู้ไม่ชี้ที่ห้าที่โค้งไป สาม เบิร์ดเบิร์ดเป็นตัวนำเพชรพยารอนติดตามที่สองรุ่งนครที่สามเรฟอร์ที่สี่ไม่รู้ไม่ชี้ที่ห้า ถัดไปเฟื่องนครโค้งไปสองออกทางตรง เบิร์ดเบิร์ดจะเป็นตัว นำรุ่งนครติดตามที่สองเบิร์ดเบิร์ดยังคงนำอยู่รุ่งนครติดตามที่สองเพชรพยาธรที่สามคาราดี เบิร์ดเบิร์ดจะเป็นตัวนำ ต้องเบิร์ดสามนอกข้างเลย ไอ้ทำนี้ มา แล้วจะมาอะไรไปจะอเล็กซิสเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำ อาราดีอเล็กซิสเป็นตัวนำหนึ่งในพันเริ่มแรงขึ้นไป หนึ่งในพันเป็นตัวนำอเล็กซิสติดตามที่สองตะวันลายที่สามพลังแสงเพชรที่สี่ คาราดี หนึ่งในพันเป็นตัวนำอเล็กซิสติดตามที่สองทวายลายที่สาม พลังแสงเพชรที่สี่ ดาบิคิงที่ห้า อาราดีโค้งไปต่อทางตรงอเล็กซิสเป็นตัวนำ อเล็กซิสเป็นตัวนำทวายลายเรือแรงขึ้นมาทางด้านนอก คาราดิทวายลายเรือแรงขึ้นมาทางด้านนอกอเล็กซิสติดตามที่สอง พลังแสงเพชรติดตามที่สองทวายลายเป็นตัวนำพลังแสงเพชรติดตามที่สองดาบิคิงที่สาม ที่สามตองกองทิ้งทิ้งกันอยู่ฮะนะ ดาบิคิงเอา มา แล้วนาคสำริดเป็นตัวนำ บรรฟ้าใหม่ติดตามที่สอง ชนะมงคลที่สามคาราดี นาคสำลิดยังเป็นตัวนำ เทพอาชาในติดตามที่สอง ที่โค้งปลายสามนาคสำลิดยังเป็นตัวนำ เทพอาชาในติดตามที่สอง โค้งปลายสองออกทางตรง นาคสำลิดยังเป็นตัวนำเทพราชาในติดตามที่สอง บังหมดเลย เออชนะ ห้าหกเจ็ดเอ้าชนะอีกเลย